กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยหนึ่งวันที่24มุมกราคมพุทธศักราช2568ครั้งที่22คลิปที่2บทที่14ถึง17ครับบทที่14มหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังพระวาสเกสุวิหรติ กบิลาวถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนะสถิงปัญจมเตหิพิกุสเตหิสเพเหวอรันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนสนิปติตาโหติภควันตังทัศนายาพิกุสังขันจะอัทโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตะทะ โอสิอายังโคภะกวะสเกสุวิหรติกปิลาวตุสมิงมหาวันเนมหัตาภิกุสังเคนสติปัญจมตเตหิภิกุสเตหิสเพเหวอรหันเตหิทาสหิจลกกาทัตุหิเทวตาเยปุเยนาสนิปติตาโหติภะกวันตังทัศนายาภิกุสังขันจะยนูนะมยมปิเยนาปกวะเตนุปสังกเมยยามาอุป สังกับมิตตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาทาพาเสยมาติอัตโคตาเทวตาเสยทาปินามภะละภะละวาปุริโสสม,มัต <c oughs> สมัตเมมชจิตตังวาภาหัางประสาเลยยะปัสสาสริตังวาภาหัางสมิเชยย <c oughs> เอวมเมวสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตะราหิภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอะพะอภิวาเทตวะเอกมันตังอัททังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหสมโยปวสปวานัสมิงเทวกายะสมาคตา อาคตัมมหะอิมังธรรมมาสมยังทักิตาเยวะอปราชิตสะั่งขันติอัทโคอปราเทวตาภควันโตภควัโตสันติกเอิมังคาทั้งอภาสิตตระพิกขวสมาทะหังสุจิตังอัตโนอุชูกะมะกังสุสารทีวะเนตานิขะเหตวะอินทริยานิระคันติปันธิตาติ อาตโคอราเทวตาภะคะวโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเฉตราวะคีลังเฉตราวะปลีคังอินทะคีลังโอหันจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอาตโคอปราเทวตาภะคะวโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเยเกจิพุทธังสรรนังคตาเสนาเตนะ เซนาเตคะมิสันติอปายะูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปุริปาริปูเรสันติหิติอัตโคภกวาภิกขวมันเตสิเยปุเยนาภิกขเวทะสุโลกทตาตุหุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ แต่เธอคตังทัศนายาภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกเวอเหสุงอตีตมัฐานาังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิสะกวันตานาังเอตะปรามายเยว,วะเทว,วตาสันนิปฏิตาเอเหสุงเสยยทาปิมไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคาตมะทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตตปรมาเยววเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยธาปิไมหังเอตารหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตะยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมะนาสิกโรธาพาสิสามีติเอวมพันเตเหติโคเตภิกขุภะข,ขวโตวปัจจโซสุงภะขวาเอตะทวโวจะสิโลกะมนุกัสามิยัตพุมมาตถสิตาเยสิตาคิริคพรัง ปหิตตาสมาหิตาปุทูสีหะสีหาวะสลีนาโลมหังซาพิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุธาวิปัสสนะมะนาวิลาพิโยปัญจสเตยตวะ วเนกาปิลวะถเวตโตอามันตยิสธาสาวกเกสานระเตเทวกายอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมกะรุงสุตววพุทธสสะสนังเตสัมปาตุระหุญานังอมนุสสนทสนังอเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอาจสัตตริงสตังเก เอกสหสานังอมนุสานัมัตสุงอเปกนัตมะทักคุงทิสาสภาวพุตาอหุงตันจะสัพพังอภิญยหายวะวักิตวานะจากุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกศสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยวหังกิตายสามิคิราหิอนุปุภะโสสตะสหัสสาวยาคากุมมากาปิลวัวะอิทิมันโตชุติมันโตว,นว,วันนวสสันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิคู่นางสม,มิติงวะนาง ชาสหัสสะเหมะวตายาคานานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสินโนมูธมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางสาตาคิราติสหัสสะยาคานานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสินโนมูธมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนาง อิเตเตโสระสะสะหัตสายะคานานัตตะวะนีนูอิติมันโตจุติมันโตวนนวนโตยัสสิโนโมธมนาภิกามุงภิกขูนางสมิตติงวนังเวสามิตตาปัญจสัตตายะคานานัตตะวะนีนูอิติมันโตจุติมันโตวนนวนโตยัสสิโนโมธมนาภิกามุงภิกขูนางสมิตติงวนัง กุมภิโรราชค่ะิโกเวปุลสะนิเวสนังพิโยนังสัตตะมะสัตะสหัสสังยักานังปยิรุปาสติกุมภิโรราชค่ะิโกโซปาคัสสัมมิติวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตะรัตโทปัสสะสติคันทภานังอธิปติมหาราชายัสสิโซปุตตาปิ ตัสสะพะหะโวอินทนานามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมธมานาอภิกามุงภิกขุนางสม,มิติงวนงังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตับปะสาสติ กุมพันธานางอาทิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตตสะพหะโวอินทะนามามหาพลาอิทิมโตชุติมันโตว,วันนว,วันโตยัสสินโมุทมานาอภิกามุงพิกู้นางสมิติงว่นนานังปัจชิมันจัติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอาทิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตาปิ ตัสสะพาวูอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธมานาอภิกามุงปิกูนางสมิติงวะนางอุตรันจติสร้างราชากูเวโรตับปะซาสติยักฆนังอาทิปติมหาราชายัสสิโซปุตตาปิตัสสะพะอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธมานาอภิกามุงปิกูนางสมิติงวะนางปุริมะททิสร้าง ปุริมะทิสังทัตระโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมะวิรูปโคกุเวโรอุตตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมบันตาจตุโรทิสาทันทัะล,ละมานาทัทคุงสุวเนกาปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนทาซาอาคูวัน จนิกาสธามมยากุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทสน,โ,น,ทนโ,าาทโจันทโนกามเสโทจะกิน,นุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตะลิจิตเสโนจะคันทพโพนโรราชาชนโนสโพอาคูปัญจะสิขโคเจวติมพระรูสุเร วัชสาเอเตจันเยจราชาโนกันทพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามมุปิกูนางสมิติงวนางอัทากูนาภาสะนาภาสาอัทากูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมพลาสตตลาอาคูปายาคาสหายติภิยามุนาทัตระธาจะ อาคูนาคายะสิโนเอราวันโนมหานโคโสปาคะสะมิติงวนังเยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธาจักคูเวหายาสาเตวณมัชชะมัาชชะวณมัชชะตัดปตา จิตรัสุปันานอิตเตสนามังอภยันตธานาคราชานามาสาสินามาสิสุปัน,นมาโตเขมมะกาสิพุทโธสินสันหาหิวาจาหิอุปวะยันตานาคาสุปปนาสารณะมะกังสุสารณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัเสเตอิทิมันโตยัสสินกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวขาเวปจิตติสุจิติจะปะหาราโทมะนุปหาราโทณมุจีสหสตัญจะภลิปุตานังสเพเวโรนะ สเพเวโรจนามกาสั้นในหิตวาพระลิงเสนังราหุพัทะมุปาคมุงมะสะมะโยธานิพันธันเตภิกคู่นางสม,มิติงว่นังอาโปจเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตทาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจจยัสสะ จายะสสาสหเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทเสตเตทัสตากายาสเปนานตตะวันิโนอิติมโตชุติมโตวันนวันโตยสสินโนโมธมานาอภิกามุมภิกขุนังสมิติงวะนังเวณทูจะเทวาสหลีจัอสมมจะทุเวยะมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานัักขด ตานิปุรคิตาวาอาคูมันทะวะลาหกกาวสูนังวาสโวเซโทสก,กาสกโกปาคปุรินทะโททะเสเตท,ทะสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตจติมันโตว,นวันนวันโตยาสสิโนโมธมานาอภิกามุงปิกูนังสม,มิติงวะนงังอัทาคูสหภูเทวา ชาละมะคิสิคาริวะอริทกาจโรชาจะอุม,มาปุพพนิพาสสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชากาสุเลยะรุจิราคูอาคูวาสะวะเนสิโนทเะทะสเตทสทากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทิมโตชุติมโตวันวนวนัวนโตยาสิโนโมธมานาอภิกามมุปิกูนังสม,มิติงวะนัง สมานามหาสมานามานุสามามนุส,สุตตะมาก <c oughs> ิทธะปทุสิกาอาคูอาคูมนโนปทุสิกาอาทัทาคูหารโยเท е วาเยจโลหิต ตัวาสิโนปารคามหาปารคาอากุเทวายาสิโนทเสเตทสถากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมนาอภิการุงภิกุนังสมิติงวะนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวฆะนัสซาสหโอทาตะกายห้าปโมคอากุเทวาวิจักขนาสถามัตตาหารคชา มิสกาจยาสสิโนะทนายังอาคาปะชุนโยทิสาอะภวิสติเททะเสเตทะสทากยาสเปนานตะวันิโนอิทิมโตชุติมัโตวนนวันโตยาสสิโนโมธมานาอภิการมุภิกุนางสมิติงวะนังเคมิยาตุสิตายามากันทกาจยาสสิโนสับ พิตาาล尔มาเสธาโชตินามาจอาสวานิมานารติโนอาคูอาทา,าคูปรนิม,มิตาทาเสเตทศทากายาสเพนานัตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันว,วันโตยัววสสินโนมโมทามานาอภิกรรมุภิคูนางสม,มิติงว่นานังสเทเทเตท วะนิกายาสเปนานตตวนันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสทิสาสหาปะปวุทธชาติมคีลังโอคตินนามะนาสวังทะเคเมทเคมโมคตันคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมาปรหมโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนางกุมาโรติโซจะโซปาคะสมิติงวะนังสหัสพรมโลกานังมหาปรมาพิติติมาพิติทติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสสะมากายโยเยสสิโนทเสทาอิสระอาคูปัจเจกะวะสะวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคา มาริโตปาริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมเกมารเสนอาภิกามิปัสะหันหัสัสหะกันหัสะมันทียังเอทะคันนะหะทะพันธะราเเคนะพันธมัตุโวสมันตาปุปริวาเรทะมาโวมุตจิทะโกหจิ นังอิติตถามหาเส e n กันหะเซนังอาอาเปยะอเปสะยิปานานานนปินาตาละมาหันจะสรังกาตวานะเพระวังยธาปาวุสโเกเมโคทนะยันโตสะบุชโกตะทาโสปัจจะทาะวติสังกุโอสัง อาสยังวะเตวะเสตันจะสังอภิญญายะว่าวคิตวานจะกุมมาตะโตอามันตะยิสทาสาวเกสาสเนรเตมารเซนาภิกันตาเตวิชาณถาภิกขโวเตจะอาตะปมกัรุงสุตวาพุทธสสะสนังวีตระ เคหพากามงเนสัโลมมปิอิชยุงสเพวิชะวิชิตะสังขามาภาพะยาติตายสสินโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะนุเตชะเนสุตาติสาวกาเตชะเนสุตาติสาธุบทที่15บห้มงคลจัก,กรวาลใหญ่ สิริทิตสิริทิติมติเตโชชนะสิทธิมหิธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการสสะพันตรายะนิวรณสมมัทธะพระคัมภีร์โตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธะทวติงสมหาปุริสรัคณานุภาเวนะ อาศิตยานุภาณุพยนนะัญชะนานุภาเวนะอัถุตระสตมังคลานุภาเวนะจพันรังศิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนาาะทัสปารมิตานุภาเวนาาะทัอุป,ป,ปารมิตานุภาเวนาาะทัปรมัถปา ระมิตานุภาเวนะสีลสะมมาทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพรลลานุภาเวนะเยยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสัสธรรมขันทานุภาเวนะนวโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัทถังคิกะมัคคานุภาเวนะอัตถะสมาปฏิยานุภาเวนะ ชะละพิยานุภาเวนะจะตุสัจาจะตุสัจายานานุภาเวนะทัศพัลยานานุภาเวนะสะพัญญุตายานานุภาเวนะเมตาการุณามุทิตาเวคานุพาเวนะสะพัพพปริตตานุภาเวนะรัตนตยะสรรานุภาเวนะตุยหังสัพโรคา โสกุปเทวะทุกขโทมานสุปายาสาวินาสศนตุสัพภอันตรายาปิวินาสศนตุสัพปโรสัพภสังกปาตุยหังสมิจจิตันตุทีขายุตาตุยหังโหนตุสตตะสตตะวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพะสัพพธาอาสัพพธาอากาสัพั พระตะวันภูมิคังคามหาสมุทาอารักกาเทวตาสทาตุ้มแหอนุรักขันโตพระวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสทาโสตีพวันตุเตพระวตุสัพพังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพสัพธรรมานุภาเวนัสทาโสตีพวันตุเต พวัตุสัพพมังคลังรักันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตนักขัตยัคขะทะปุนัตยัคขะ ภูตานังปาปักขะนิวารนาปริตสานุภาเวนะหันดาเตสังอุปทเวนักขตยักขะภูตานังปาปักขะนิวารนาปริตาสานุภาเวนะหันดาเตสังอุปทเวนักขตยักขะภูตานังปาปักขะนิวารนาปริตสานุภาเวนะหันดาเตสังอุปทเวบทที่16พัทเทกัตตคาถา อติตังนานวาขเมออยยะนปฏิกังเขแค่อนาคตังบุคคลไม่ควรคำหนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยทะทติตัมไปหี้นันตังปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปน,นัญยโยธรรมตธาตทาวิปัสสติ อาังฮิรังอสัังกุปังตังวิธามานุพูเฮเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมไม่ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทรรมปัจจุบันไม่งอนเงันไม่ครอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนืองเนือให้ปรุโปรงเถิดอัจฉริะกิจจะมาตปังโกชัญญามารนังสุเวพึงทำความเพียนเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุง่ง นหิโนสังขารนเตนะมหาเสเนนมจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับพยามัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายวังวิหารมาเอวังวิหาริม,ม,า,า,รม,มาตาปิงอโหรันตะมาตันทิตังตังเวพัะเทกระโตติสันโตอาจิกคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกียดขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการลาชนีแลบทที่17อัอภินหปัจเวคณะชะราธรรมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธรรมโหหิพยาธิอานาัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมราณะาอาาานาัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเปหิมเมปิย,ยหิมนาเปหินานาพโพวเวน วินาภาโวเราจะล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พรรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรมะสะกุลมิกรมทายาทากรมโยนิกรมะปฏิสรโนูยังงมังริสา <c oughs> เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรม,มังอริสามีกระเลยนังวปาปาปกังวตทศทายาทโทปวิสามิเราจะทำกรรมมันใดวให้เป็นบุญหรือบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเฮหีอับปินหังปัจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน,ทนจิดที่สองครับ